สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบเจอกันกับแม่ Nong Wray ในช่วงเช้านะคะ วันนี้นะคะแม่ Nong Wray ก็จะพาทุกคนนะคะมา แกงหน่อไม้นะคะนี่นะคะก็เป็นหน่อไม้ถุงนะคะที่แม่ Nong Wray ก็นำมาทำเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะแม่ Nong Wray ก็ใช้ หนามเม่นนะคะก็นำมาทำเป็นเส้นๆเนาะนี่นะคะ นี่นะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ เป็นชิ้นยาวๆนะคะเราก็ นำมาตัดนะคะ เนี่ยนะคะเมื่อทำเป็นเส้นๆเสร็จแล้วนะคะแม่ Nong Wray ก็ นำมาตัดแบบนี้นะคะ
Mommy.
เพื่อให้มี ชิ้นที่สั้นลงหน่อยนะคะนี่นะคะ ตัดแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะพอเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ Nong Wray ก็จะนำไปใส่หม้อและเติมน้ำ เราก็นำมาต้มนะคะ เพื่อให้หน่อไม้จืดลงนะคะนี่นะคะ จากนั้นก็ไปหาเครื่องเคียงนะคะนี่นะคะ ข่าก็เก็บมาจากสวนแม่ Nong Wray เองนะคะตอนนี้กำลังงามค่ะนี่ค่ะ จากนั้นก็นำข่ากระเทียม พริกหอมแดงนะคะนี่นะคะ หั่นซอยแบบนี้แล้วก็จะนำมาโขลกนะคะ พอโขลกเรียบร้อยนะคะก็จะได้ประมาณนี้เนาะนี่นะคะ ข่าบางส่วนแม่ Nong Wray ก็ใส่ตำลงไปด้วยบางส่วนก็เป็นส่วนอ่อนๆนะคะก็ไว้แบบนี้เนาะนี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ ไปปั่นน้ำย่านางนะคะแล้วก็ข้าวสารที่แม่ Nong Wray ได้แช่น้ำไว้นะคะนี่นะคะ เติมน้ำลงไปด้วยนะคะแล้วก็ปั่นกันเลยค่ะ เนี่ยนะคะแม่ Nong Wray ก็ปั่นหลายรอบเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยนะคะก็ปั่นอีกนะคะ นี่นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ พอปั่นน้ำย่านางเสร็จแล้วนะคะ แม่ Nong Wray ก็เติมน้ำลงในเครื่องปั่นด้วยนะคะ เพิ่มไปอีกเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็นำมากรองนะคะ นี่นะคะ ก็กรองไปแบบนี้นะคะ มากน้อยก็ตามความชอบเลยนะคะ นี่นะคะ เราแกงมากขนาดไหนนะคะ เราก็ใช้บางครั้งก็ต้องใช้วิธีการกะเอาเนาะ นี่นะคะ แม่ Nong Wray ก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็ล้างๆด้วยนะคะ นี่นะคะ เครื่องปั่น แม่ Nong Wray ก็จะใช้น้ำทั้งหมดที่อยู่ในถ้วยเมื่อกี้เลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเพิ่มนะคะ นี่นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ รอจนเสร็จเนาะ ก็ได้น้ำย่านางแบบนี้นะคะ พอได้น้ำย่านางแล้วนะคะ เราก็มาดูที่หน่อไม้ของเราที่ต้มไว้นะคะ ก็จะประมาณนี้แล้วนะคะ เนี่ยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปรินน้ำที่เราใส่ต้มหน่อไม้ออกนะคะ แล้วก็ล้างน้ำนะคะ จากนั้นก็นำมาแบบนี้เลยนะคะ ก็ ใส่น้ำย่านางลงไปนะคะ เนี่ยนะคะ แม่ Nong Wray ก็จะใส่น้ำย่านางที่แม่ Nong Wray ได้ ปั่นมาแล้วก็ ผสมกับน้ำมาทั้งหมดเลยนะคะ จะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำเครื่องที่เราโขลกไว้นะคะ ตำไว้เนาะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตะไคร้แม่ Nong Wray ก็เป็นชิ้น ใหญ่ที่แม่ Nong Wray พันเอาเลยนะคะ เราจะใช้วิธีการทุบหัวของเขาแล้วก็พันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ นี่นะคะ เติมเกลือลงไปค่ะ รสดีค่ะ แม่ Nong Wray ก็จะใส่เป็นสองช้อนเลยนะคะ นี่นะคะ รสดี จากนั้นก็ใส่ผงนัวค่ะ ผงชูรสนั่นเองนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาร้าลงไปนะคะ วันนี้แม่ Nong Wray เลือกใช้เป็นน้ำปลาร้านะคะ ไม่ได้ใส่เป็นปลาร้าสับเนาะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย เนี่ยนะคะ จากนั้นเราก็นำมาต้มนะคะ ต้มมาสักพักแล้วแม่ Nong Wray นะคะ พอเดือดแม่ Nong Wray ก็ใส่พริกลงไปนะคะ นี่นะคะ ส่วนกากที่เราคั้นเอาน้ำยะนางนะคะ แม่ Nong Wray ก็นำไปใช้ประโยชน์นะคะ ใส่ต้นไม้ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เดือดมาสักพักใหญ่นะคะ จากนั้นนะคะ แม่ Nong Wray ก็จะใส่ต้นหอมนะคะ แมงลัก ใบแมงลักนะคะ แล้วก็ชะอมนะคะ ใส่ลงไปนะคะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมชิมดูนะคะ พอต้มมาสักพักนะคะ แม่ Nong Wray ก็จะตบท้ายด้วยการใส่น้ำปลานะคะ นิดหน่อยนะคะ แต่แม่ Nong Wray ก็ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ แม่ Nong Wray ก็ใส่ไปตอนท้ายเนาะ นี่นะคะ ให้เขากลมกล่อมรวมกับน้ำปลาร้าจะได้แซ่บๆนะคะ นี่นะคะ ก็ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับแกงหน่อไม้ของแม่ Nong Wray วันนี้นะคะ นี่นะคะ จากนั้นก็จัดใส่ถ้วยเตรียมรับประทานอาหารเช้าพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้แม่ Nong Wray ต้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ